งานสมัยนี้หายาก
งั้นก็มาเป็นแม่ค้าขายขนมแบบป้าไหมล่ะ
ขนมไทยป้าตุ้มนี่แหละขายดีอันดับหนึ่งเลย
เรามาเปิดร้านด้วยกันไหม โฆษณาว่าเราเป็นลูกศิษย์ของป้าตุ้ม ถือโอกาสดึงลูกค้าของป้ามาเลยไง ฟาง นี่แกจะพาฉันไปไหนเนี่ย
เออน่ะ สวัสดีค่ะป้า
สวัสดีจ้า
ฟาง แกนี้ก็แปลกเนาะ ชอบกินขนมไทยราคาถูกๆเนี่ยนะ
<laughs> ขนมไทยอ่ะมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากกว่าพวกเบเกอรี่นะคะพวกนั้นอ่ะมีทั้งนมทั้งเนยแล้วก็น้ำตาลแล้วก็แป้งสาลีค่ะ
ส่วนใหญ่ขนมไทยทำจากข้าวไม่มีกลูเตน พ่อหนูชอบมากเลยค่ะ
ค่ะ
ป้าคะ ถ้างั้นหนูเอาขนมใส่ไส้ค่ะ
ค่ะเอาร้อนๆไหมคะเดี๋ยวป้ามาให้
ได้ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวนะ
เออดีม ตกลงแกจะเอาไงเนี่ย สรุปหางานทำหรือเปล่า หรือว่าจะเกาะพ่อกินแบบนี้
ยังไม่รู้เลยอะงานสมัยนี้หายาก แถมเงินเดือนก็ได้แค่นิดเดียว ไม่พอเก็บด้วยซ้ำ
จ้ะงั้นก็มาเป็นแม่ค้าขายขนมแบบป้าไหมล่ะเป็นเจ้านายตัวเองทำมากก็ได้มากถ้าวันไหนขี้เกียจก็ได้น้อย
น่าสนใจนะคะ แล้วป้าขายดีไหม
ขายดีลูกค้าป้าเยอะนะวันวันหนึ่งทำไม่ค่อยจะทันเลย
ถ้างั้นป้าสอนหนูทำหน่อยได้ไหมอ่ะ หนูจ่ายค่าเรียนให้ก็ได้นะคะ
ไม่เป็นไรป้าไม่เอาตังค์หรอกแหมป้าเห็นหนูมาตั้งแต่เด็กๆคนกันเองทั้งนั้นละจ้ะป้าไม่เอาตังค์หรอก
งั้นเดี๋ยวหนูขอไปปรึกษาพ่อก่อนนะคะ
ได้เลยจ้ะนี่เพิ่งเสร็จมาร้อนๆเลยจ้ะ5 ห่อ 40จ้ะ
ค่ะ 40 บาท นี่ค่ะ
ขอบใจมากนะวันหลังมาใหม่นะ
ขอบคุณนะคะ
พ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีลูก
พ่อคะ ขนมป้าตุ้มค่ะ
อืม
พ่อคะ
อืม
หนูมีเรื่องจะปรึกษาค่ะ คือ พวกเราสองคนไปสมัครงานตั้งหลายที่แล้วอะแต่ก็ยังไม่ได้งานสักที่เลยอะ หนูก็เลยคิดว่าหนู จะ
อืม
ฟางเขาจะไปเรียนทำขนมไทยกับ ป้าตุ้มอะไรนั่นแหละค่ะ แต่ว่าดีไม่เห็นด้วยเลยนะคะ
อ้าวทำไมล่ะดีม เพราะว่ามันก็ดีออกนี่ถ้าฟางชอบลองไปเรียนดูก็ได้ไม่ได้เสียหายอะไร
จริงเหรอคะพ่อ หนูก็คิดเหมือนพ่อเลยค่ะ แล้วนี่ป้าตุ้มเขาก็ไม่คิดค่าสอนด้วยนะคะ
อืมไม่ได้นะฟางเราจะเอาเปรียบเขาไม่ได้
ค่ะ นี่ดีม แกก็มาเรียนด้วยกันดิ
เป็นแม่ค้าขายขนมเนี่ยนะ อืมไม่เอาอ่ะ
<laughs> นี่ดีมหนูไม่รู้อะไรขนมไทยป้าตุ้มนี่แหละขายดีอันดับหนึ่งเลยนี่เขาขายถึงขนาดว่าส่งลูกไปเรียนเมืองนอกได้เลยนะ
อ๋อ จริงเหรอคะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ คือเขาดูจนๆนะคะ
ป้าตุ้มแกเป็นคนแบบนี้แหละเป็นคนสมถะง่ายๆไม่ฟุ้งเฟ้อ คนภายนอกดูไม่ออกหรอกว่าแกรวยเพราะแกไม่ใส่ทองสักเส้นหนึ่งแกชอบทำตัวบ้านๆ อยู่สบายๆสิ้นปีนะแกก็ปิดร้านไปเที่ยวเมืองนอกเป็นเดือน
พ่อชิ
อืมอืมอืม
เก่งกันมากเลยนะ นี่พวกเธอก็เรียนจบกันหมดแล้ว ป้าดีใจด้วยนะ เออรอเดี๋ยวนะ ป้ามีของจะให้
ป้า ป้า ป้าเป็นอะไรคะ
ช่วยหยิบยาในลิ้นชักให้หน่อย
อย่าฟัง
ยา
อันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ป้าเป็นโรคหัวใจเหรอคะ
สงสัยป้าจะต้องเลิกขายซะแล้วล่ะ สุขภาพมันแย่ลงทุกวันเลย
ฟาง ฉันมีเรื่องอยากจะคุยกับแกอะ
ถ้างั้นเดี๋ยวป้านั่งพักก่อนนะคะ อะไร
เรามาเปิดร้านด้วยกันไหม แล้วก็ โฆษณาว่าเราเป็นลูกศิษย์ของป้าตุ้ม ถือโอกาสดึงลูกค้าของป้ามาเลยไง
ป้าทำแบบนั้นได้ไงเราสงสารป้าแก
แต่ว่าป้าเขาก็จะไม่ขายแล้วนี่ แกดูสภาพเขาสิ เราก็ทำแทนเลยไง
อ้าวเป็นอะไรอ่ะลูก
พ่อคะ หนูเพิ่งรู้ว่าป้าตุ้มแกเป็นโรคหัวใจอ่ะ
หืม
แล้วแกดูเหมือนจะขายของต่อไม่ไหวแล้วอ่ะ
อ้าวเหรอ โหแย่เลยแบบนี้เสียดายฝีมือจังเลยอ่ะ
ดีมบอกหนูว่าให้ไปเปิดร้านแล้วก็โฆษณาเป็นลูกศิษย์ป้าตุ้มแล้วก็ไปดึงลูกค้าของป้ามาให้หมดอ่ะ
อืม แล้วหนูคิดยังไง
หนูว่าถ้าป้าตุ้มไม่สบายอยู่แบบนี้แล้วเราไปดึงลูกค้ามา แบบนี้หนูไม่สบายใจเลยอ่ะพ่อ
อืมหนูคิดถูกแล้วล่ะลูก ถ้าทำแบบดรีมเนี่ยมันเท่ากับว่ามันศิษย์คิดล้างครูอะ ถ้าเราจะทำการค้าเนี่ยเราต้องหาฐานลูกค้าเอง ไม่ใช่ว่าไปดึงลูกค้าของครูมาเป็นของเรา
พ่อคะ ช่วงที่ป้าตุ้มไม่สบายอ่ะหนูไปช่วยป้าตุ้มทำขนมดีไหมคะ
อืมก็ดีนะลูก ทำแบบนี้เนี่ยนอกจากจะไม่เป็นการเนรคุณแล้วเนี่ย เรายังได้ฝึกฝีมือเราด้วย เพราะวิชาความรู้เนี่ยมันต้องฝึกบ่อยๆมันถึงจะชำนาญฝึกมากก็ได้มากนะลูก
ถ้างั้นเดี๋ยวหนูโทรบอกดีมเลยค่ะ ฮัลโหลดีม ฉันตัดสินใจแล้วนะ ว่าฉันจะไม่ร่วมหุ้นกับแกอะ เปล่านะ ฉันไม่ได้ไปเปิดร้านแข่งกับแก แต่ฉันจะไปเป็นลูกศิษย์ป้าตุ้มอ่ะ
หืม
พ่อค่ะ ดีมเขาด่าว่าหนูโง่ เขาบอกว่าทำแบบนี้หนูไม่มีทางรวยหรอก
<laughs> โอ้ยช่างเขาเถอะลูกอย่าคิดมาก พ่อเชื่อว่าลูกทำได้
ใช่ไหมล่ะคะ
อืม
อ๋อเดี๋ยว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 ทำไมไม่ใช้ทัพพีแล้วค่อยๆหยอดค่อยๆหยอด
ขอโทษค่ะ หนูลืมอะค่ะป้า นี่ถ้าหนูไม่มาทำงานกับป้าเนี่ย หนูก็หลงคิดว่าตัวเองอะเก่ง แล้วก็คงไปเปิดร้าน แล้วถ้าหนูเปิดร้านจริงๆอะหนูคงเสียหายหลายแสนแน่ๆค่ะ
ของแบบนี้มันต้องทำบ่อยๆมันถึงจะเชี่ยวชาญนะ
โชคดีของหนูนะคะ ที่หนูตัดสินใจมาเรียนทำขนมกับป้าต่ออะ
<laughs> ป้าโชคดีต่างหากที่ได้หนูมาเป็นผู้ช่วย
แต่ว่าหนูไม่ได้ช่วยป้าฟรีๆนะคะ ป้าให้เงินเดือนหนูด้วย หนูได้ทั้งเงินแล้วก็ได้ทั้งความรู้
<laughs> งั้นเราก็เสมอกันนะเพราะว่าเราได้ประโยชน์กันทั้งสองฝ่าย
ค่ะ เดี๋ยวหนูไปดูให้นะคะ รับอะไรดีคะ
แม่ค้าคนเก่าไปไหนเหรอครับ แล้ว คุณเป็นใครอะครับ
ฉันเป็นลูกศิษย์ป้าตุ้มค่ะ
ป้าตุ้มเขาไม่ทำขนมขายแล้วเหรอครับถึงให้ลูกศิษย์มาทำแทนแบบเนี้ย
ไม่ใช่นะคะ ฉันเป็นแค่ผู้ช่วยนะคะป้าตุ้มยังคุมการทำขนมเหมือนเดิมค่ะ รับรองเลยค่ะว่าขนมยังเป็นฝีมือของป้าตุ้มค่ะ ลองชิมดูไหมคะ นี่ค่ะ
ครับ อืม ยังอร่อยเหมือนเดิมอยู่เลยนะครับ ถ้าอย่างนั้น ผมเอาใส่ไส้หนึ่งชุดแล้วก็ข้าวต้มมัดอีกหนึ่งชุดครับ
ได้เลยค่ะ
โอ้ยทำยังไงดีล่ะ ออเดอร์มารัวๆเลย แต่ว่า โห ทำไมมันเหลวเป็นน้ำแบบนี้วะเนี่ย เฮ้ย ทำไมมันไม่เหมือนตอนที่เรียนเลยอ่ะ นี่ฉันต้องทิ้งอีกแล้วเหรอเนี่ย ขนมแข็งเป็นไตไม่ขึ้นฟู ยังกล้าเอามาขายอีก ไอคนพวกนี้แม่งก็มาด่าในเพจอยู่ได้ เก่งมากก็มาทำเองสิวะ แอบอ้างชื่อแม่ตุ้มหรือเปล่าเป็นลูกศิษย์จริงหรือเปล่า แม่ตุ้มยังไม่ปิดร้านซะหน่อย พวกเราไปซื้อร้านแม่ตุ้มต่อกันเถอะ โอ้ย นางป้านี่มันยังไม่ปิดร้านอีกเหรอ มันยังมีแรงมาทำขายอีกเหรอเนี่ย แล้วทำท่าจะเป็นลมเป็นแล้ง หรือว่า มันสอนฉันมั่วๆนางแก่ห่วงวิชา ได้ ดีเลยแบบนี้จะได้เห็นดีกัน
หนูกลับก่อนนะคะป้าดีค่ะ
เออเดี๋ยวก่อนสิ เดี๋ยวค่อยกลับ
มีอะไรเหรอคะ
ป้าจะแนะนำให้รู้จักลูกชายป้า ตานนท์เอ้ยมานี่หน่อยสิมารู้จักกับลูกศิษย์ของแม่หน่อยเร็ว
อ้าว คุณลูกค้าเมื่อเช้านี่คะ
<laughs> แม่เนี่ยได้ลูกศิษย์เป็นคนดีมากเลยนะครับ ผมต้องขอบคุณคุณมากๆเลยนะครับที่มาช่วยแม่ผมทำขนมขายอะ แต่ตอนที่ผมกลับมาจากเมืองนอกเนี่ยผมได้ยินข่าวว่าแม่ปิดร้านไปแล้วไม่ใช่หรอครับ มีคนมาโฆษณาด้วยว่าเป็นลูกศิษย์ของแม่
อ๋อ เขาชื่อดีมาค่ะเป็นเพื่อนฉันเองอะมาเรียนทำขนมด้วยกันเนี่ยแหละค่ะ แต่ฉันเคยบอกเขาแล้วนะคะว่าอย่าไปโฆษณาแบบนั้นน่ะแต่เขาก็ไม่เชื่อ
ป้า นี่ป้าสอนทำขนมภาษาอะไรอะลูกค้าด่าฉันเละเลย นี่ป้าสอนไม่หมดใช่ไหม หวงสูตรเหรอ
เออนี่ ไม่ใช่นะดีม ป้าเขาสอนถูกแล้วแต่ว่าพวกเราเองต่างหากที่ทำพลาดอ่ะ ฉันเองก็เคยทำพลาดตั้งหลายครั้งลืมนู่นลืมนี่ ขนมไทยอ่ะดูเหมือนจะทำง่ายนะแต่มันยังมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ต้องใส่ใจอีกอ่ะ
ฉันไม่เชื่อ แกไม่ต้องมาแก้ตัวแทนนางแก่นี่เลยนะ
พ่อแม่คุณสอนคุณมาแบบไหนอะ คุณถึงเป็นคนแบบเนี้ย แม่ครับ แม่คิดค่าสอนเขาไปเท่าไหร่เหรอ ผมจะคืนเขาเอง
แม่ไม่ได้คิดค่าสอนเลยนะนนท์
โอ้โหคุณนี่ขนาดเขาไม่คิดค่าสอนคุณยังกล้าด่าเขาขนาดเนี้ย คนแบบคุณนะมันไม่ควรเป็นลูกศิษย์ใคร นี่ทำเองไม่ได้ก็ยังกล้ามาโทษคนสอน แถมยังมีใจอกตัญญูแย่งได้แม้กระทั่งลูกค้าของครูตัวเอง ผมจะบอกอะไรให้นะคนอย่างคุณไม่มีทางเจริญหรอก ออกไปจากร้านผมได้แล้ว ถ้าไม่ไปผมจะเรียกตำรวจมาจับ
เออ ไปก็ได้ไอ้พวกตัวซวย
ฉันต้องขอโทษแทนเพื่อนด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะหนู อย่าคิดว่ากูใหญ่ กูแน่ กูรู้มากกว่าครู เพราะถ้าคุณเก่งกว่าครู คุณคงเป็นครูของครูไปนานแล้ว
ถ้าเราจะทำการค้าเนี่ยเราต้องหาฐานลูกค้าเอง ไม่ใช่ว่าไปดึงลูกค้าของครูมาเป็นของเรา
ไอ้กระเจียว
ขี้เสร็จก็โวยโวยวายเลย
หลุดตั้งแต่ข้างบนแล้ววิ่งตักตัก
ไม่ยอมไปกบให้น้องมันก็โวยวาย
ไม่